ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะวันนี้ผมมากับแบรนด์ OSUKA นะครับ นี่คือเลื่อยโซ่อีกหนึ่งตัวมาอีกแล้วโอ้ยเยอะจริงๆนะ OSUKA นะ ชื่อรุ่นนะครับ OCMC ห้าสามเจ็ด N นะครับ N ก็คือเครื่องเปล่านะ ตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่ ตัวนี้เขาบอกว่าตัดไม้ได้หนาสุด แปด นิ้วแบบสบายๆด้วยนะนี่ตัดง่ายนะครับ ทนทานนะ มีระบบตัด auto โซ่แน่นหนาไม่หลุดง่ายนะครับ ตัวปรับตั้งโซ่รุ่นใหม่ อันเนี้ยสำคัญนะไอตัวปรับตั้งโซ่เนี่ยถ้ามันไม่สะดวกเนี่ยมันไม่สนุกเลยอ่ามอเตอร์นะครับเป็นไร้แปรงถ่านนะแปดนิ้วนะครับ ห้าพัน รอบต่อนาทีนะยี่สิบ โวลต์นะครับน้ำหนักเปล่านะ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับแล้วก็แบตที่ใช้ได้เนี่ยสี่แอมป์เป็นต้นไปเลยแกะเลยนะครับ นี่เปิดมามีอะไรบ้างนะครับ มีตัว grip นี่มี grip จับมาให้เฮ้ยเท่เว้ยแล้วก็อ่ะข้างล่างนะครับมีคู่มือใบลงทะเบียนรับประกันนะครับแล้วก็มีตัวน้ำมันหล่อลื่นมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องนะตัวนี้เป็นเครื่องเปล่านะครับพันประมาณพันกลางๆนั่นเองนะไม่แพงนะครับโอ้แปดนิ้วนะทรงนี้คือเพียวมากนะครับ grip นี่คือเกือบจะตรงเลยนะครับแต่ทำองศาไว้นิดนึงเพื่อให้เราสามารถนะตัดได้ง่ายนะถ้ามันตรงเลยเนี่ยการลงน้ำหนักมันจะยากนะแต่ถ้ามันแบบมันมีองศานิดนึงเนี่ยการลงน้ำหนักมันจะง่ายขึ้นนะครับใส่ grip ได้เออดีว่ะเห็นไหมครับนี่ช่วยได้เยอะเลยตัวก่อนๆเนี่ยมันก็จะแบบหกนิ้วเจ็ดนิ้วอะไรเงี้ยแต่อันนี้พอเป็นแปดนิ้วเนี่ยอาจจะแบบตัดไม้ที่ใหญ่ขึ้นนะครับมันก็จะต้องแบบลงน้ำหนักมากขึ้นก็มี grip ก็จะช่วยได้ไม้ท่อนเล็กๆก็ไม่ต้องใส่ grip นะเล็กๆเบาๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless ตูดมันจะไม่ยาวมากตรงนี้นะใส่น้ำมันได้นะครับมาใส่น้ำมันได้แล้วฝาไม่กลัวหลุดนะครับเนี่ยฝาติดอยู่แล้วก็มีตัวช่องนะครับบอกว่าน้ำมันอยู่เท่าไหร่ถือว่าครบถ้วนนะเนี่ยสวิตช์อยู่อย่างนี้กดไม่ได้นะครับกด safety นิดนึงนะพอกดสวิตช์เราค่อยปล่อย safety ได้นะครับแล้วก็ตัดไปเนี่ยตรงนี้มีกาดใบโอ้นุ่มๆเลยนะเฮ้สปริงนุ่มๆเลยแล้วก็ข้อดีของตัวนี้ก็คือไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยนะครับไม่ได้แถมมาให้ด้วยนะวิธีการก็คือถอดนะครับ อ่ะถอด ขันในตัวดำๆออกมา แบบนี้นะครับแล้วก็ถอดประกับนี้ได้ละ แบบง่ายสุดๆเลยเนี่ยแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับง่ายๆแบบนี้ อ่าแล้วก็ไขนี้กลับเข้าไป ตัวแดงๆเนี่ยจะเป็นตัวการปรับตั้งนะครับตัวโซ่นะครับ เนี่ยพอเราล็อกตัวนี้แน่นปุ๊บมันจะปรับตั้งโซ่ไม่ได้อะสมมติมันหย่อนแบบนี้เนี่ยมันจะปรับไม่ได้นะครับซึ่งเวลาใช้งานมันจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้ปรับตั้งโซ่แค่ปลดล็อกตรงสีดำเนี่ยหมุนคลายมันนิดนึงเสร็จแล้วก็ปรับ หมุนตรงสีแดงนะหมุนตรงสีแดงเห็นไหมตึงละ เสร็จแล้วเราก็ล็อกสีดำนี้ เนี่ยเรียบร้อย นะใช้งานไม่ยากนะครับอ่ะเดี๋ยวใส่แบตให้ดู ผมลองใส่กับแบตแปดแอมป์เลยนะคือมันใส่แบตอะไรก็ได้นะครับถึงสิบห้าแอมป์เลยนะ <laughs> อยู่ที่งานเราไปทำนานไหมถ้าไม่นานก็ใช้แบตก้อนเล็กจะได้ไม่หนักมากนะแต่ถ้าแบบไปไกลๆแล้วก็ตัดเยอะเนี่ยนะครับก็เอาแบตก้อนใหญ่ไปนะครับมันก็จะแบบก้อนเดียวจบอะไรเงี้ยนะครับอ่ะลองดูนะกด safety นะครับแล้วก็กดสวิตช์นะครับ เนี่ยหยุดเลยนะหยุดแล้วหยุดเลยนะครับ นี่แล้วเสียงแบบ โอ้เสียงปี๊ดปาดมากอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่น้ำมันนะครับที่เขาให้มาเนี่ยตัวนี้ นี่หมดเลยนะครับเนี่ยมันก็จะมีน้ำมันนะครับอยู่ในเนี้ยเนี่ยอยู่ประมาณตรงนี้นะแล้วในกล้องอาจจะมองยากนะครับเนี่ยแต่น้ำมันมันมีอยู่ประมาณนี้นะครับนะครับแสดงว่าใส่ได้อีกพอสมควรไปเดี๋ยวไปลองกันดูนะครับอ่ะโอเคอันนี้ลองดูนะครับ อันนี้เป็นกิ่งต้นไม้สดเลยนะ ไอ้กิ่งประมาณสักข้อมือนะครับ แล้วก็ผมยื่นมือไปด้วยเนี่ยถือมือเดียวนะครับอีกมือหนึ่งก็ถือกล้องนะครับอีกตัวหนึ่งด้วยอ่ะลองดูนะครับหนึ่งสองสาม เห็นไหมเรียบร้อยนะ ขาดนะครับขาดนะครับ สบาย ง่ายๆเลยนะ แรงมากนะอันนี้คือรอบรู้สึกได้เลยว่ารอบมันสูงเขาเรียกแรงดึงอ่ะค่อนข้างเยอะเลยนะครับนี่มือเดียวตลอดเนี่ยยังไม่ใช้สองมือเลยนะ เนี่ยตัดง่าย เนี่ยสบาย ใหญ่ๆเลยนะครับกำไม่มิดนะมือผมใหญ่นะยังมือเดียวอยู่นะเพราะอีกมือต้องจับกล้องนะ เนี่ยเรียบร้อย แต่แล้วก็กดมือแบบเบาๆเลยนะ เนี่ยลากผ่านเบาๆเลยนะอ่ะลองใช้สองมือดูนะครับไปนะครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อย นะ แรงนะโอซุกะไปสรุปกันครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะสำหรับเจ้าตัว OSUKA OCMC ห้าสามเจ็ด เป็นเลื่อยโซ่แปดนิ้วตัวหนึ่งที่แรงแบบแรงแบบเห็นเลยชัดตัดปุ๊บรู้เลยว่าแรงข้อดีของตัวโอซุกะคือเขาพัฒนาไปเรื่อยๆจากแต่ก่อนที่เรามาไขตรงนี้ตรงนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็ปรับตรงนี้ได้สบายๆแล้วเขาเข้าใจนะเอาไอ้ตัวนี้มาให้นะครับกรณีแบบว่าตัดในท่าที่มันไม่ถนัดมันจะออกแรงยากตัดแบบกดลงไปอ่ะสบายๆอยู่แล้วแต่เมื่อไรก็ตามที่มันต้องมีแบบตะแคงข้างเหมือนที่ผมผมตัดวันนี้นะครับไอ้ตัวกิฟตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยไม่งั้นเราต้องมานั่งจับตัวเครื่องอย่างนี้นะครับบางทีมันก็เสียวๆนะแต่ถ้ามีกิฟตัวนี้มันก็ช่วยเอามือแบบช่วยดันได้นะครับดี นะแล้วก็มีช่องใส่น้ำมันหล่อลื่นเรียบร้อยนะครับมีกาดใบด้านบนนะกันสะเก็ดมันกระเด็นใส่หน้าเราเพราะตัวนี้ไม่ได้มีกาดตรงนี้เนี่ยคือให้มาค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้ครับตัวนี้ส่วนเรื่องราคานะครับก็น่าสนใจนะตัวนี้เครื่องเป่าอย่างที่เราแกะกล่องวันนี้เนี่ยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะเท่าที่ผมเจอใน Shopee นะครับซึ่งเป็นเครื่องเป่าที่ราคาไม่ได้แพงเลยใครมีแบตโอซากะอยู่แล้วก็เอามาใช้ได้เลยครับเนี่ยสบายๆเป็นเลื่อยโซ่แปดนิ้วตัวหนึ่งที่แรงปลายมันเรียวมากนะครับทำให้รอบมันมาไวแล้วเพราะมันไม่ต้องมาวิ่งอ้อมกว้างๆใช่ไหมแล้วก็ทำให้การตัดเนี่ยมันง่ายขึ้นเพราะว่าพื้นที่ในการสัมผัสกับไม้มันก็น้อยลงเพราะหน้ามันแคบนะครับเออนี่คือข้อดีแบบหลายๆอย่างนะที่ตัวนี้เขาทำออกมา ก็เชื่อใจได้นะเชื่อใจได้งานสวนของโอซุกะนะครับอ่ะใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับส่วนทาง YouTube ก็มุมซ้ายล่างเหมือนเดิมนะครับซื้อได้เลยนะครับรู้สึกว่าจะมีโค้ดลดอะไรพวกนี้ด้วยนะถ้าซื้อกับลิงก์ที่ผ่าน YouTube เนี่ยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย แจ่มครับแปดนิ้วแจ่มๆเลยโอซุกะไปแล้วครับบ๊ายบาย